สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาชม ข้าวโพด นะครับหน้าฝนอีกแปลงหนึ่ง นะครับ แปลงนี้ผมเคยมาถ่ายตั้งแต่เพิ่นปลูกใหม่ๆนะครับตั้งแต่ได้ประมาณสองสัปดาห์นะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ สองเดือนนะครับสองเดือนกว่าๆประมาณสองเดือนนะครับมาเบิ่งพัฒนาการของเพิ่นนะครับ ออกดอกแล้วครับกำลังสิจ่อฝัก นะครับ เป็นข้าวโพดพันธุ์ ซี พี นะครับ ซี พี หกสามเก้า นะครับนะที่เพิ่นปลูก นะครับ มาเบิ่งความงามของมันนะครับเพราะดินลักษณะที่เพิ่นปลูกตัวนี้มันจะออกเป็นดินแบบ ออกคล้ายๆดินลูกรังเนี่ยนะครับมันจะมีหินนะครับ มันจะมีหินสมน้ำนะครับเป็นดิน ไอ้ลูกรังเนี่ยนะครับ มาเบิ่งข้าวโพดเพิ่นนะครับสมบูรณ์งามดีแฮง นะครับ ใบใหญ่ใบยาวนะครับ แต่จะมีพวกแมลงมาเจาะเนี่ยนะครับเป็นบางส่วน มาเบิ่งภาพรวมนะครับว่าเพิ่นปลูก ช่วงฤดูฝนนี่มันเป็นจั่งใดนะครับ เพิ่นจะเฮ็ดเป็นลักษณะแบบยกร่องนะครับ เป็นร่องใหญ่นะครับแล้วก็สิมีหม่องคลองระบายน้ำมันหม่องนี้นะครับ เป็นคลองระบายน้ำไว้ นะครับ ต้นมันก็สิบ่ค่อยเสมอกันปานใดนะครับส่วน โดยเฉพาะ ทางขอบมันนะครับมันจะต้นน้อยกว่านะครับ ค่อนข้างห่างนะครับนะครับแถวคน นี่ครับ ต้นนี้ผมว่า หัวเกือบเม็ดหนึ่งนะครับ หรือว่า อาจจะเป็นร่องน้ำเพิ่นนะครับ นี่ร่องน้ำร่องนะนะครับเป็นร่องน้ำ แต่เบิ่งแล้วน่าจะประมาณ เจ็ดสิบนะครับ ความห่างมันมันบ่เสมอนะครับอยู่นี่เพิ่น มีที่มีห่างนะครับสลับกันผสมผสมกันไป บางแปลงก็ ประมาณหกสิบ เจ็ดสิบก็มีนะครับเพราะว่าลักษณะ ที่เพิ่นปลูกก็คือใส่คนอยู่เอานะครับสุกเอา นะครับสุกเอา นี่ต้นนี้มันจะเป็นร่องร่องที่มันเว้นไว้ระบายน้ำนะครับ พาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศ ลองระบายน้ำเพิ่นนี่ครับ ต้นก็มีทั้งต้นน้อยต้นใหญ่ครับผสมกันไป นะครับถือว่าต้นนี้ก็ดูแลดีๆอยู่ครับพวกไอ้วัชพืช ก็บ่ค่อยมีนะครับแล้วก็พวกหนอนแมลงก็บ่ค่อยเห็นปานใด นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งด้านในนะครับ เบิ่งด้านข้างอีกทีนึงนะครับ ลักษณะการเกิดของมันเห็นบ่ครับต้นมันจะบ่ซ้ำกันนะ ต้นสูงต้นต่ำนะครับปนกันไป เอาเบิ่งนี่ บางแถวก็งามบางแถวก็บ่งามนะครับ โดยเฉพาะที่มันอยู่กับใกล้ร่องน้ำนะครับมันมันจะหึมน้ำมันจะบ่งาม มันเป็นร่องระบายน้ำรอบของมัน มันจะบ่ค่อยงามปานใด ทางในก็งามครับ ต้นสูงต้นนั้น เตี้ยผสมกันไป ก็มีเทิง เกิดเบิดบ่เกิดเบิดก็มีนะครับบางหม่องก็เป็น ก็เป็นช่องว่างอยู่ก็คือ บางเขียวมันก็เม็ดมันก็บ่ลงหรือมันบ่เกิดนะครับ ก็ปลูกดีๆกันครับพันธุ์นี้ครับ ซี พี หกสามเก้าปลูกหน้าฝนนี่ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับ พันธุ์นี้ ก็แล้วแต่คนมักคนนิยมนะครับเนาะ อยู่นี่เพิ่นก็ใส่แต่พันธุ์นี้มาแล้วเพิ่นก็เฮ็ดหลายแปลงแต่เพิ่นก็ เด่นในของ ซี พี ครับอยู่นี่ มีพาเบิ่งฟัง ปลูกนี่ก็ประมาณ เกือบ สองสาม ไร่นะครับพื้นที่หลายเติบอยู่ ลอง แลปื้อๆ พี่น้องเบิ่งมุมสูงนะครับ ครับ เบิ่งความงามของมัน กำลังออกดอกครับ ถือว่า งามนะครับแปลงนี้ก็ผ่านนะครับ ถือว่าเป็นการดูแลของเจ้าของแปลงเพิ่นก็ ดูแลค่อนข้างดี คือระวังร่องของมัน ตัวร่องมันจะเว้นไว้ห่างเนี่ยครับประมาณเมตรหนึ่งนะครับ พันธุ์ในหากมันจะเป็นสีแดงนะครับหากมัน ลักษณะมัน นะครับ ข้างล่างก็ โล่งนะครับ บ่มีวัชพืชนะครับ ดูแลได้ค่อนข้างดีครับ ต้นก็สูงบ่บ่ค่อยเห็นแง่งนะครับมันก็จะเป็น ฝักเดียวนะครับต้นเดียวกับฝักเดียวเลยนะครับ แง่งบ่ค่อยมี ลักษณะของระบายน้ำเพิ่น จะมีแบบเป็นแอ่งแน่นะครับน้ำมันก็บ่ออกบ่เบิด แต่ว่าก็ให้มันระบายออกไปสองฝั่ง นะครับ ก็ ใครจะเอาพันธุ์นี้ไปใส่หน้าฝนก็ พิจารณาเบิ่งครับ ผมมาถ่ายตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งว่าในเพิ่นก็ปลูกได้คือกันพันธุ์นี้ หน้าฝนนะครับ มันขึ้นอยู่กับ การบริหารจัดการการดูแลของเจ้าของแปลง นะครับบ่ว่าพันธุ์ใดนะครับงามเบิดนะครับแต่ผมไปถ่ายมานี่นะครับ ตัวที่บ่งามก็คือเพิ่นบ่ใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็บ่กำจัดวัชพืช ปลูกแบบ บ่ค่อยได้ใส่ใจมันมันก็จะบ่ค่อยงามปานใดนะครับ เป็นตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งครับผม โอเคครับวันนี้พอกับพี่น้องสวัสดีครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ